กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลกมื้อนี้คุณแม่แมรี่สาวอีสานกินแซ่บสิมาชวนพี่ชวนน้องกิน เมี่ยงปลาทะเลทอดแซ่บๆนัวๆจ้าพี่น้องจ้ากินกับแจ่วบักพริกอีแม่คือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิกินอีแม่ก็ขออาราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้เพื่อนทุกๆท่านพร้อมครอบครัวทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวลปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาค้าขายเฮ็ดหยังก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญมีความสมบูรณ์ในครอบครัวสามีภรรยาก็ให้ฮักกันโดนๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าก็ให้ฮักสามัคคีกันไปโดนๆจ้าพี่น้องจ้าความไข้อย่าให้มาไกลเด้อจ้า Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere. Today, Mary eat fish fry. So yummy, yummy. Wanna join with me, my dear friend? Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Please subscribe, like, and share my video. Thank you so much. Love you all, my dear friend. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Thank you so much. ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แม่ลีในเด้อจ้าเด้อ Thank you so much everybody. Thank you for support me. จ้าผิดพลาดประการใดแม่กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อก่อนสิกินอีแม่กะสิมาเกินจักน้อยเด้อจ้าพี่น้องจ้าเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจ้าจากอีแม่จ้าว่าเฮาอายุหลายขึ้นสี่สิบห้าสิบขึ้นหรือว่าหกสิบเจ็ดสิบขึ้นนี่ร่างกายมันสิย่อยอาหารยากนะพี่น้องจ้าให้เฮากินปลาหลายๆเด้อจ้าเด้ออย่างอีแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะกะกินปลานะจ๊ะพี่น้องจ้าโปรตีนจากปลานี่มันมีประโยชน์หลายหลายจ้ะมันย่อยง่ายมันบ่มันบ่อืดท้องนำนะจ๊ะสบายท้องและให้กินผักหลายๆจ้ะพี่น้องจ้าผักสดผลไม้เยอะๆเด้อพี่น้องจ้าผักนี่กินให้ทั้งผักสดผักลวกก็กินไปโลดอีแม่มากินผักสดนี่แหละจ้ากินได้ซุมื้อซุเว็นกินกินผักกินเลนก็กินได้จ้ะกินกับตำบักหุ่งกินหยังก็กินจ้ะมามาบ่เว้าหลายอย่าห่างมากินปลาเพียเมี่ยงปลาโอะๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าเพียเพิ่นว่าบ่ให้กินกินข้าวใส่หมวกว่าซั่นมันคะล่ำ <laughs> อีแม่กินบ่คือหมู่ดอก <laughs> ถอดหมวกมันสิผู้ร้ายบ่ <laughs> ก็ขอกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อเฮ็ดให้มันแปลกๆกันนะ <laughs> บ่ให้มันคือหมู่ <laughs> สู้หมู่บ่ได้ กินปลาต้องระวังก้าง หมวกอีแม่สวยปะ กราบขออภัยด้วยจ้ะเด้อใส่หมวกกินข้าวชาวบ้านเขาถือเด้อจ้ะ มันกระล่ำอีแม่กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ มามาเพียปลาเนื้อบักใหญ่เลยจ้ะเนื้อหลายหลายพี่น้องหอมหอม กินนำกันได้แม่เฮ็ดมาหลายหลายเพียทอดมาโตบักใหญ่ทอดเพื่อพี่เพื่อน้อง โชว์หมวกความ เพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้อง อย่าซ่าอีแม่เด้อบางคนผู้เฒ่าเพิ่นจะเฮ้ยกินข้าวกับใส่หมวก ขอโทษขออภัยด้วยจ้า กราบขอโทษขออภัยอย่างสูง จักสิเฮ็ดหยังกิน ไปเมืองผู้นี้ผู้นั้นกินอีแม่ก็คิดอยากนำอยากกินแต่บักหุ่งแซ่บๆแซ่บๆแล้วมื้อหลังตึม กล่อง เนื้อปลามันหวานหวานพี่น้องจ๋า มาเด้อกินไปกับเช่าหมวกเจ้าของไป อืมเมื่อวานอีแม่เขาไปเมืองเพิ่นเก็บเห็ด ฝากอีแม่แกงในเด้อเห็ด อีแม่เก็บซอยได้หลายดอกเด้อ มึงเพิ่นคลิปจนมึงคลิปเพิ่นจนจบ เมื่อยพร้อม ย่างขึ้นโคกนำเพิ่น สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ <laughs> อีแม่เคยไปเก็บเห็ดนำอันยายทวดยายเฒ่า <laughs> อีแม่ว่าป๊าดยายเมื่อใดมันสิฮอด <laughs> ยายว่าอดทนอดทนอยากกินแกงเห็ดก็อดทน <laughs> กว่าสิได้แต่ละดอกอีแม่เก็บบ่ได้จักดอก <laughs> ยายอีแม่เก็บเก่งเก่ง เราได้มาแกงบักง่ายนึงม่วนคือหยังนี่สมัยเป็นเด็กน้อย <laughs> ไปขี่ควายนำหมู่ <laughs> ตกกันแท่หน้านิ้วก้อยหักเสียพี่น้องโง่ลงโคงอยู่ <laughs> ขี่บ่เป็นตอนแรก <laughs> ขึ้นฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ <laughs> เล่นนำท่งนำท่าแก้ผ้าโดดน้ำทวนบ่นึง <laughs> ตั้งผู้หญิงผู้ชายบ่อยากอายกันเด้อติน้อยๆ <laughs> อืมแซ่บคักพี่น้องจ๋าแซ่บอีแม่ทอดเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อมากินนำกันเมี่ยงปลาแซ่บคักเหมาะสำหรับผู้เฒ่า <laughs> ย่อยง่ายอุ้ย <laughs> ห่อผักคำใหญ่ๆโอโอโลดค่ะสมัยเป็นเด็กน้อยผู้ใดเคยไปขวยกุดกี้ขี่เนี่ย <laughs> จะว่าอีแม่ว่าบ่สุภาพเลยเดี๋ยวมันอยู่นำกองขี้ควายแม่จ้ะ <laughs> ขวยมาแล้วเนาะกับหมู่มาล้างให้สะอาดสะอาดเลยยายทวดแล้วก็คั่วให้กินใส่เกลือน้อยหนึ่งอุ้ยแซ่บหลาย <laughs> คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย <laughs> กุดกี้ <laughs> อยู่นำขี้ควาย แซ่บคัก <laughs> ไปหาแง่ไข่มดแดงตอนสมัยเป็นเด็กน้อยไปนำอีแม่อีเบี้ยแม่ยาย นำบ้านนอกเฮาบ่อึดกับข้าวเด้จ้ะ <laughs> หากินนำทุ่งนำท่าไป <laughs> ไปซ่อนปลาซ่อนฮวก <laughs> เงินทองนี่หามาได้ <laughs> บ่ได้ใช้จักบาท <laughs> หาหากบหาปลากินอยู่นำบ้านแต่เฮาประหยัดเฮาก็มีเงินเด้อพี่น้องหากินนำฮั้วนำสวนไปเงินหามาได้อย่าใช้ <laughs> เมี้ยนไว้เมี้ยนไว้ยามจำเป็นใช้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นเด้อพี่น้องอีแม่มาอยู่อเมริกาอีแม่ประหยัดประหยัดอีพ่อฝรั่งให้เงินมาอีแม่เมี้ยนเบิดเงินเจ้าของหามาได้ก็เมี้ยนเบิดอีพ่อว่าเอ้าเจ้าคือบ่ซื้อหยังกินจักอย่างเอ้าข้อยก็เฮ็ดกินเองแล้วนะ <laughs> ข้อยเป็นคนขี้งก <laughs> ข้อยจื่อที่สมัยข้อยเป็นเด็กน้อยข้อยลำบากหลายพี่น้องมาได้ผัวอเมริกาแล้วก็ให้เงินเดือนข้อยเด้ข่อยทั้งเฮ็ดงานทั้งได้ผัวเงินผัว <laughs> เมียนเบิดบ่ไปเที่ยวไปหยังย้อนว่าเฮาทุกข์เฮายากเนาะพี่น้องเนาะตอนเฮาเป็นเด็กน้อยเงินหายากเบิดเรือนมีเงินแปดบาทตอนอยู่มัธยมประถมจำได้อีแม่ทุกข์ยากหลายลูกก็หลายๆซะล่ะ <laughs> ยิ่งยังยิ่งยังอยู่ลูก <laughs> เป็นบุญหมู่เอื้อยหมู่น้องเพิ่นขยันอีแม่ก็ขยันพากันตั้งใจเรียนย้อนความจนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวที่หนึ่งมาตลอด <laughs> ขี้มูกันย้อนว่าพ่อแม่ลำบากเฮาเลยต้องขยัน <laughs> พอเฮาหาเงินได้แล้วเฮาก็ช่วยเหลือเพิ่นข้อยส่งเลี้ยงพ่อแม่ตั้งแต่ข้อยเอาผัวใหม่ๆเลยที่ข้อยเป็นจำความได้เฮ็ดงานได้ข้อยเลี้ยงพ่อแม่ข้อยมาตลอดผัวให้เงินมาข้อยสิบอกเลยผัวฝรั่งก็ซ่างอันนี้เงินส่วนของพ่อแม่ข้อยเด้อเนี่ย <laughs> เลาบ่ว่า <laughs> ใจดีบ่ใจดีมั้งแม่ <laughs> หนีเด้อ <laughs> ขับรถก็เป็นเว้ย <laughs> เลาโอเคเป็นผัวฝรั่งที่ใจดีมากหายากเสียดายเลาตายแล้ว <laughs> เลาป่วยพี่น้องเอ้ยตัวเนาะกรรมพันธุ์เพิ่นเนาะป่วยอย่าพี่น้องอืมอืมเพียผักเขียวๆพี่น้องดีดีผักเขียวๆกินมีประโยชน์อืมเพียเนื้อปลาผู้เฒ่ามักเว้าความเก่าความหลังเด้ออย่าซ่าอีแม่ <laughs>